สวัสดีครับทุกท่าน เลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูวิธีการทำน้ำยาในการไล่แมลง และบำรุงต้นพืชทางใบไปพร้อมกัน เราจะได้ประหยัดทั้งเวลาและรายจ่ายนะครับ เดี๋ยวตามมาดูว่าผมจะใช้อะไรในการไล่แมลง และบำรุงต้นพืชทางใบ ตามมาดูกันเลยครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะครับ คือเราจะต้องทำหัวเชื้อกันก่อนนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่า แก้วเปล่า ยาสีฟัน และเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ในการทำน้ำยาในการไล่แมลง และบำรุงต้นพืชทางใบนะครับ โดยการใช้น้ำเปล่าใส่แก้วเลยครับ เราจะใช้น้ำเปล่าเทใส่แก้วประมาณ 200ซีซีนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมาก วิตามินจำนวนมากในเครื่องดื่มชูกำลังนี่เองครับบำรุงต้นพืชทางใบได้ผลดีเลยครับ เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ประมาณ 1 ฝา เทใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ตัวนี้เลยครับ ในการไล่แมลง คือยาสีฟันทุกยี่ห้อใช้ได้หมดเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามียาสีฟันที่ผสมสมุนไพรจะดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าในยาสีฟันจะมีมิ้นท์และเกลือเป็นส่วนผสมนะครับ ทั้งมิ้นท์และเกลือจะช่วยในการไล่แมลงได้ดีมากเลยครับ โดยเราจะใช้ยาสีฟันนะครับ ประมาณ 1 ข้อมือนะครับ เราทำสองอย่างไปพร้อมกัน จะได้ประหยัดทั้งเวลาและรายจ่ายหลังจากนั้นนะครับ เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที มิ้นท์ซึ่งมีรสซ่านะครับ จะช่วยในการไล่แมลงได้ดีมากเลยครับ และในยาสีฟันยังมีเกลือ เกลือก็ช่วยในการไล่แมลงได้ดีด้วยครับ และนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสูตรในการไล่แมลงศัตรูพืช รวมทั้งบำรุงต้นพืชทางใบ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ สูตรนี้จะมีส่วนผสมของยาสีฟัน และยาสีฟันนี่เองครับ ซึ่งมีมิ้นท์และเกลือช่วยในการไล่แมลงศัตรูพืชได้ดีเลยนะครับ และในการบำรุงต้นพืชทางใบสูตรนี้นะครับ เราจะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะครับ จะมีวิตามินจำนวนมาก วิตามินจำนวนมากนี่เองครับ จะทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรง เจริญเติบโตดี และใบใหญ่ใบเขียวแบบนี้เลยครับ ใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น แม้กระทั่งไม้ประดับแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ ในการฉีดพ่นสูตรนี้นะครับ เราจะฉีดพ่นทุกๆ 7 วัน ต้นพืชของเราจะปราศจากแมลงศัตรูพืช และจะงามแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรจากยาสีฟันนำมาไล่แมลงศัตรูพืช และบำรุงต้นพืชด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ และถ้าใครมีสวนเล็กๆนะครับ ใช้สูตรนี้ได้ผลดีมาก เราจะประหยัดทั้งเวลาและรายจ่ายเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทยพีนะครับผม สูตรนี้นะครับ จะมีส่วนผสมของยาสีฟัน และเครื่องดื่มชูกำลัง จะช่วยในการไล่แมลงศัตรูพืช รวมทั้งบำรุงต้นพืชไปพร้อมกันเลยครับ